มีคนกดหัวใจให้ผมหนึ่งดวง มีคนมาคอมเมนต์ผมก็ดีใจมากแล้วครับผม มาครับวัยรุ่นวันนี้เราจะไปส่งพัสดุกันนะครับ วันนี้ยอดน้อยเลยนะ เดี๋ยวคอยดูนะมันจะมีใครดื้อหรือเปล่านะวันนี้ ขอร้องเถอะลูกค้ารับเถอะนะ ยอดไม่พอจริงวันนี้ครับผม คิวแรกนะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายเลย ลูกค้าโทรมา บอกว่าน้อง เดี๋ยวพี่จะเข้ามารับพัสดุที่รถได้ไหมพอดีพี่รีบ ได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับเนี่ยมาจอดรอลูกค้า ไม่มีปัญหาครับ แต่ปัญหาก็คือ นี่ครับ <laughs> ของมันอยู่ข้างใน โอ้โหกูเอาเลยคิวแรกเอาเลย เออแล้วอันไหนวะเนี่ย โอ้โชคดี โชคดี โชคดีวันนี้ ลูกค้ามารับของเอง แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้อันเล็กหรืออันใหญ่ด้วยมานะเพื่อนๆลูกค้าบอกว่าเป็นก้านปัดน้ำฝนเด้อ น่าจะอันนี้แหละอึ๊บเอ๊เจอแล้ว โอเคนี่ครับลูกค้ามารับของนะครับผมคิวแรก มันหมานครับผมมันหมานครับ
เท่าไหร่ครับยอด
มันอันนี้มัน201 บาท
โอเค 221
เห็น
ให้20 บาท
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
คิวแรกได้ทิปไปนะเพื่อนๆ20 บาทครับผม วันนี้หมานครับเพื่อนๆคิวแรกก็ได้ทิปเลยอ่ะคิวต่อไปนะเพื่อนๆนี่นะครับ ร้านหมาแดงครับ ลูกค้าประจำเสร็จแล้วไปต่อด้วยร้านมอเตอร์ไซค์ครับติดกันเลย จัดไปครับวัยรุ่น ร้านนี้ชื่อคุณพรเพนนะครับ คิวต่อไปเลยนะเพื่อนๆร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อันนี้คุณจันเพนชื่อคล้ายกันเลย ของมาต่อครับผม663 บาทเด้อคิวต่อไปเป็นที่นอนนะผมเอาไว้ในบ้านให้ลูกค้า เครื่องตัดกิ่งไม้แงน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  <laughs> อันนี้ลูกค้าโอนมาให้แล้วนะ เอามาไว้ในบ้านให้ลูกค้าได้เลยแงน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  <laughs> เชื่อผมดิเพื่อนๆ <laughs> ลูกค้าต้องเอามาตัดอันนี้แน่เลย ดูดิ <laughs> มันเริ่มรกแล้วนะ เชื่อผมดิมันใช่แน่นอนเลย ร้านชานมไข่มุกเหมือนเดิมครับผม โอ้ผมละชอบจริงๆเลย กล่องใหญ่ด้วยนะ หนักด้วย โอเค2 ลังนะพี่ <laughs> เอาอีกแล้วมีอะไรแปลกๆแยะเพื่อนๆ แน่ ถังน้ำแข็งนะ เอาละเว้ย จะเปียกเปล่าวะเนี่ย ขอมาก็จัดให้ครับ นี่แอบไว้เลย ปิดไว้เลย เรียบร้อย ชิ้นใหญ่นะ เอาไว้ในร้านให้ลูกค้า ของเป็นเฟอร์นิเจอร์นะเพื่อนๆอ่านเลยนะเพื่อนๆ ส่งของ538 บาท ดูลูกค้าให้มา เอาไปเลยน้อง ค่ากาแฟ หวานสิครับวันนี้ งานเดินเข้าไปรุ่นท้ายซอย โอนมาแล้วเรียบร้อย ผมแล้วกลัวหมาพี่จริงๆตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะเพื่อนๆขาประจำเหมือนเดิมครับ <laughs> เฮ้ยคนไหนสั่งก็สั่งทุกวันจริงๆนะเพื่อนๆจริงๆนะสั่งทุกวันจริงๆนะ เนี่ยนี่อย่างเงี้ยเมื่อวานก็มาส่ง มีส่งทุกวันอ่ะ ให้มันได้เรื่อง อ่ะ นี่วันนี้2 ชิ้น นี่โอ้ยของเมื่อวานยังไม่ได้แกะเลย ของใหม่มาอีกแล้ว เรียบร้อยครับ ปิดประตูไว้ให้เหมือนเดิม แวบ กลัวนะเพื่อนๆลูกค้าผมนี่เหนียวแน่น เห็นไหมเห็นไหมบ้านนี้นี่เมื่อวานก็มา มีทุกวันนะไม่ต้องกลัว ขอมาส่งครับผม รอบเช้าก็เหลืออีก2 คนนะเพื่อนๆเหลือคุณช่อลูกค้าประจำ นี่ เหมือนเดิมครับ <laughs> เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเย็นโอนให้วันนี้560 บาท ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะเพื่อนๆนี่ครับผมลูกค้า กดเรียกรถให้มารับเป็นพัสดุชิ้นใหญ่นะ จัดไปเข้าไปรุ่น บอกได้คำเดียวว่าหนักมากเพื่อนๆ คิวสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆรอบเช้านี้ นี่เลยครับผม นี่ก็ถึงโกดังแล้วนะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาช้าเหมือนเดิมช่วงนี้นี่จะมี นี่นะเขาจะเรียงงานไว้ให้เลย เป็นแถวเลยเราก็มาดูอีกทีหนึ่งอยู่ที่นี่ก็ช่วยกันครับผม จะไปวัยรุ่นเดี๋ยวไปดูของก่อนร้อยครับผมรอบบ่าย20 บ้านนะเพื่อนๆแต่ก็ ขาประจำทั้งนั้นน่ะนี่2 กระสอบบ้านเดียวกันนี่2 กล่องโอ้ยงานสบายคิวแรกรอบบ่ายมาแล้วนะเพื่อนๆนี่เลยครับผม ร้านหมูกระทะ เป็นไง ผมมากินร้านพี่เขาบ่อยนะ10 ฟรี 1อ่ะเอาแต่มีบัตรสะสมแต้มนะใกล้ครบ10แล้วเดี๋ยวรอครบ10ก่อนมากินฟรี <laughs> จัดไปครับวัยรุ่น ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆเราส่งกันเขตก่อสร้างนะ เขากำลังวุ่นวายกันอยู่นะ <laughs> เราก็ส่งของนะ เอาดิ โอ้เขตก่อสร้างเราก็ส่งนะเพื่อนๆสั่งมาได้นะจัดไปครับผม ของบ้านลูกค้านะ ขายไข่เป็ด โอเค เอา2แผง เท่าไหร่
ตังก่อนเลย240
240 โอเคนี่ได้ไข่เป็ดกลับไปกินเลย ไปวัยรุ่น ไข่เป็ด2แผงครับ อีกแล้วครับท่าน ร้านชาไข่มุกเหมือนเดิม <laughs> โอ้แล้วมี10รอบมา10รอบเลยเนี่ย ต่อไปนะวัยรุ่น อันใหญ่นะ เดี๋ยวเอาไว้ในบ้านให้ลูกค้าเลย ปึ๊บ อุ้ย ตอนนี้ก็ 3:30แล้วนะเพื่อนๆ วันนี้น่าจะเสร็จไวนะ เหลือ5คน นี่ครับ คุณช่ออีกแล้วครับท่าน แกจะไปนึ่งข้าวเหนียวใช่ไหมเนี่ย ดูดิ <laughs> ดูดิ ไอของเก่าเมื่อเช้ายังไม่โอนเลยนะ ของใหม่มาอีกแล้ว <laughs> เหลืออีก3คนแล้วครับเพื่อนๆ เก้าอี้ เรียบร้อยผม และแล้วก็มาถึง โอ้ยไม่ถึง4โมงอ่ะเพื่อนๆ คิวสุดท้ายนะครับ เฮ้ยวันนี้เสร็จไวอ่ะ วันนี้เสร็จไวอ่ะ ลูกค้าบอกวางไว้ในบ้านได้เลยนะ วันนี้ก็ปิดจ็อบก่อน4โมงนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ว่างๆก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม ไปแล้วครับ